สวัสดี Banna Garage นะครับ วันนี้เปิดงานวันแรกนะก็มีลูกค้าเข้ามานะครับ เป็น X-Max นะ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เพิ่งรับรถเลยนะครับ รับรถมาก็มา setting โช้คนะครับ อันนี้ก็ติดตั้งชุด สปริง kit นะครับ แล้วก็โช้คหลังนะครับ จี ที เอ็กซ์ นะครับ ของ Yss นะฮะ ก็ ก็สวยงามนะ สีดำแดงนะ ก็เหมาะกับรถนะครับ ก็ติดตั้งโช้คหลังนะครับ จี ที เอ็กซ์ นะครับ อันนี้เดี๋ยวเรา setting โช้คหน้านะครับ ตัวปีใหม่ๆนะ ตั้งแต่รุ่นปีอะไรอ่ะ ยี่สิบ ยี่สิบ หรือ ยี่สิบสอง มันมีเหล็กคาดนะครับ ใต้เรือนไมล์นะครับ ลักษณะของฝานะครับ ไม่ว่าจะเป็น Öhlins หรือ Yss ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ จะเป็นฝาลักษณะเป็นฝาแบบเป็นเป็นแฟลตนะฮะ แบนๆอย่างนี้นะครับ ไม่มีเดือยโผล่ขึ้นมาแบบรุ่นเก่านะครับ ตัวนี้หมุนปุ๊บ มันก็จะไปกดสปริง preload นะครับ ลงมา โดยที่ฝาตัวนี้เดือยมันจะอยู่กับที่นะครับ เพื่อไม่ให้มันติดกับตัวเหล็กใต้เรือนไมล์นะครับ โช้คแล้วก็สปริงนะครับ อันนี้เป็นชุดอัปเกรดนะครับของ Yss นะครับ Yss ก็มาพร้อมกับระบบวาล์วนะครับ แล้วก็สปริงแต่ง ฝา top cap นะครับ ตัวนี้ปรับได้นะครับ แล้วก็ preload tube นะครับ คนที่จะใช้สปริงแต่งก็มีมีเงื่อนไขอยู่ไม่กี่อย่างนะ น้ำหนักเยอะ body ใหญ่ ชอบบรรทุกนะครับ อย่างเงี้ยเหมาะสมที่จะซื้อนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าทำแค่ขี่เล่นเฉยๆ ธรรมดาไม่ได้ไม่ได้จะจริงจังอะไรมากนะ ก็ไม่ต้องเสียเงินซื้อชุดนี้ก็ได้นะครับ ผมผมมีขายแต่ว่า <laughs> ผมก็ไม่ได้เชียร์ขายนะครับ ใครที่เหมาะสมที่จะใช้ก็แนะนำนะครับ ใครที่ไม่ต้องก็ได้ผมก็จะบอกนะครับ คือเราพูดเรารู้ความจริงอะไรเราก็พูดนะครับ ครับนี่ก็เป็นโช้คที่เราติดตั้งชุดสปริง kit ของ Yss เข้าไปเรียบร้อยนะครับทำการปรับค่า sag ให้นะครับ ตามน้ำหนักของผู้ขับขี่นะครับ คุณสมบัติเด่นนะครับ มี พี ดี valve มีสปริงนะครับ แล้วก็มีฝาที่ปรับค่า sag นะครับ ก็ถามว่าคุ้มราคาไหมก็ก็คุ้มราคานะครับ คุ้มราคา แต่ว่ามันก็ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ไม่ได้เหมาะกับคนทุกคนนะครับ เหมาะสำหรับคนที่อ่านหรือว่ามีความจำเป็นนะครับ ก็แนะนำตามความเหมาะสมนะครับติดตั้งใส่รถกัน ทำการไขทอร์คน็อตแผงคอบนล่างนะครับ ข้างบนก็เป็นประแจหนึ่งทับสี่นะถึงจะเข้าได้ ข้างล่างก็สามทับแปดนะครับน็อตคาลิปเปอร์เบรกนะครับก็จะเป็นรูปดาว ที ห้าสิบ นะครับ ประแจ ที ห้าสิบ ไขนะครับทาน้ำยากันคายก่อนติดตั้งน็อตบังโคลนนะครับก็จะใช้เป็นประแจขนาดหนึ่งทับสี่นะครับ ตอนนี้ติดตั้งเสร็จเจ้าของอะนะไม่รู้หรอกว่าโดนช่างรูดมาหรือเปล่าถ้าเกิดเขาไม่ได้ใช้ประแจนะครับต้องใช้ประแจทอร์คนะครับนี่คือความ สำคัญนะครับบางคนคิดว่าไม่สำคัญไม่มีก็ทำได้มันไม่มีก็ทำได้ใช่ครับ แล้วมีอะไรรับประกันได้มั้งไหม บางคนก็อ่าทำด้วยความชำนาญนะครับ ก็เลือกเอาอยู่ที่ลูกค้านะครับว่าจะใช้ใช้ความชำนาญนะครับหรือว่าจะต้องการความ เป็นมาตรฐานนะครับโดยเครื่องมือเครื่องวัดนะครับ เรียบร้อยนะครับ สำหรับการ setting นะครับโช้คหน้านะครับด้วยสปริงของ Yss นะครับ ใช้น้ำยากันคายนะครับไขทอร์คน็อตทุกจุดนะครับ ปรับค่าแสกให้เหมาะสมกับน้ำหนักผู้ขับขี่นะครับ ต้องการงานบริการมาตรฐานแบบนี้นะครับ ก็แวะมานะครับอยู่รังสิตคลองสี่นะครับ Banna Garage นะครับ สะดวกใจเข้าร้านไหนก็เข้าหลบหลบอย่างเดียวพอหลบน้ำร้านที่ใช้น้ำมันไฮดรอลิกนะครับ อันเนี้ยติดตั้งเสร็จใช้น้ำมันโช้คนะครับ นุ่มนวลนะครับ ชอบยี่ห้อไหนก็ตัดสินใจเลือกนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ